นะ โอเคนะครับต้องเรียนพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีนะครับ วันนี้วันที่10 ตุลาแล้วนะสถานการณ์น้ำตั้งแต่เราตึงมาในช่วงเดือนเศษเนี่ยนะครับต้องเรียนให้ทราบว่าณวันนี้นะครับผมกับทีมงานทั้งหมดเนี่ยเรามั่นใจแล้วว่าปทุมธานีเรารอดพ้นน้ำไม่ท่วมแน่นอนแต่เราก็ดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างดีนะครับต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่ช่วยกันไม่ว่าจะเป็นน้องๆท่านนายกนะนายกทั้งหมดที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะที่ช่วยกันแล้วก็ขอบคุณทางชลประทานนะครับ ที่ช่วยกันแล้วก็นอกจากนั้นเรายังประสานงานกับนายกอบจ.ทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นนครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมนนทบุรีสมุทรปราการแม้แต่ผอ.ระบายน้ำของกรุงเทพมหานคร นะครับเพราะนั้น โดยเฉพาะการปล่อยน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยานะในช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาผมยอมรับว่าวิตกมาก นะฮะ เราประสานงานแต่เขาจำเป็นเพราะน้ำเหนือเขื่อนเยอะครับลงมาถึง 2,700 2,700 ถ้าเกิน 2,700 เนี่ยเราเอาไม่อยู่ นะครับเราก็พยายามตึงให้เขาขอความนาเขาระบายอยู่แค่นั้นแต่แล้วนอกจากนั้นยังถ้ามันไม่ไหวจริงๆเราก็ให้ผันน้ำออกไปทางคลองเจ้าเจ็ดคลองพญาบรรลือนะครับแล้วผมเองก็ประสานงานกับท่านสสสรชัดสุจิตสสของสุพรรณบุรีนะท่านก็ไปดูสถานการณ์น้ำยังพอรับไหวนะพอรับไหวปุ๊บเราก็ให้ผ่านน้ำเข้าคลองเจ้าเจ็ดคลองพญาบรรลือไปสุพรรณนะแล้วก็ออกแม่น้ำท่าจีนไปนะทำให้ตอนนี้การไหลผ่านปริมาณน้ำเนี่ยของเขื่อนเจ้าพระยาค่อยๆลดลงจาก 2,700 เนี่ยลงมาเหลือ 2,600 2,500 นะวันนี้วันที่10 ตุลาเนี่ยตอนนี้ปล่อยมาที่ 2,300 นะครับในขณะเดียวกัน นายกโบลิ่งลูกชายและท่านรองนพพรเนี่ยได้ประสานดาวเทียมนะครับของ RV Connect นะติดตามมวลน้ำทางเหนือตลอดที่ลงมาครับแต่ตอนปรากฏว่าตอนนี้มวลน้ำที่ลงมาทั้งหมดเนี่ยเหลืออีกก้อนเดียว นะครับซึ่งมวลน้ำก้อนใหญ่ก้อนนี้ ลงมาเมื่อ2 วันที่แล้วกำลังผ่านนครสวรรค์แล้ววันนี้คาดว่ามาถึงปทุมธานีนะเมื่อวานก็ได้ระดม เอาโฟมเอาไม้เทปไฟฟ้าเพื่อป้องกันไฟดูดเอาแจกพี่น้องประชาชน นะครับผมมั่นใจแล้วว่า พร่องน้ำนะฮะตอนนี้เราพร่องน้ำแล้วก็ขอร้องทางเขื่อนพระราม6ไม่ให้ปล่อยน้ำเข้ามาคลองระพีพัฒน์เพราะถ้าปล่อยน้ำเข้าคลองระพีพัฒน์น้ำก็จะมาประดังที่คลอง1ถึงคลอง14นะครับแล้วก็มาออกคลองรังสิตนะครับซึ่งตอนนี้นายกนครรังสิตนายกโบลี่ก็ระบายน้ำออกเจ้าพระยาเพื่อพร่องน้ำให้คลองรังสิตพอที่จะมีพื้นที่รับน้ำก้อนนี้ลงมานะครับเพราะนั้นมั่นใจว่าถ้าเราผ่านวันที่13ไปได้เนี่ย ครับผมเชื่อว่านะปทุมเรารอดนะแต่พี่น้องอย่าประมาทเพราะเราจะเจอทั้งในช่วงนี้ เจอทั้งหนึ่งน้ำเหนือลงมา 2น้ำหนุนคือน้ำทะเลจะหนุนมากสุดสูงสุดในวันที่ 12นะครับแล้วก็เจอน้ำฝนอีกนะที่ตกมาในพื้นที่หลังเขื่อนมากนะพื้นที่ท้ายเขื่อน นะครับเพราะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนอดทนอีกนิดหนึ่งช่วยกันนะครับในส่วนพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้อยู่ริมแม่น้ำนะที่มีผลกระทบต่อคลองรังสิตประยูรศักดิ์ เช่นอะไร นะครับเช่นนครรังสิตคูคตลาดสวายลำสำแก้วบึงยี่โถนะขอให้สบายใจได้ว่าวันนี้เราเตรียมพร้อมทั้งชลประทานรังสิตเหนือรังสิตใต้นะฮะเราร่วมกันทำงานแล้วตอนนี้เราพร่องน้ำในคลองรังสิต พร้อมแล้วที่จะรับมวลน้ำที่ลงอีกก้อนหนึ่งนะครับขอให้สบายใจได้เรารอดพ้นแน่นอนปีนี้โอเคนะขอบคุณครับ